สุขบัญญัติสิบประการ ตอนภัยมืด เฮ้ย กลัว
อืม กลัวอะไรมารุม นี่กลางวันแสกๆนะ
เฮ้ยไหนบอกไม่ต้องกลัวไง รอด้วย
<laughs> ตามไปหลอกอีกดีกว่าหนุกดีหนุกดี
โอ้ซุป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 เปอร์บอยช่วยด้วย ซุปเปอร์บอยมาแล้ว เฮ้ยยา
ยาย ยายานี่ผมเอง ผมเอง
ต้นกล้า ต้นกล้า
ต้นกล้า
ว่าไงนะ นายไปเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกมางั้นเหรอ
ใช่แล้วก็ว่าจะมาชวนเธอสองคนไปด้วย
แล้วเกิดนึกสนุกหลอกผีพวกฉันซะเลยว่างั้นเถอะ
ถูก
แล้วรู้ไหมว่าบุหรี่มันมีพิษภัยยังไง
ไม่รู้ครับเขาให้ใส่ชุดนี้ผมเห็นมันเท่แล้วก็เดินไปเป็นขบวนมันหนุกดีแค่นั้นเองครับ
โอ้ยนายต้นกล้า
และบุหรี่เนี่ย มันมีพิษภัยยังไงคะซุปเปอร์บอย
ในควันบุหรี่มีสารพิษที่ร้ายแรงมากมีชื่อว่านิโคติน เฮ้ย เมื่อเราสูดควันบุหรี่เข้าไปสารพิษตัวนี้ก็จะทำให้เราเป็นโรคร้ายต่างๆ เช่นโรคมะเร็ง โรคถุงลมโป่งพอง โรคหัวใจ เฮ้ยมากันใหญ่เลย โรคร้ายเหล่านี้จะก่อกินทำลายจนเราต้องตายในที่สุด
เราต้องทำยังไงล่ะคะ
เราต้องรู้จักหลีกเลี่ยงห้ามสูดควันบุหรี่เข้าไปเด็ดขาด เพราะควันบุหรี่ไม่ได้ทำร้ายเฉพาะเด็กๆเท่านั้น คนโตๆเป็นผู้ใหญ่ถ้าสูดควันเข้าไปก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
เข้าใจแล้วต่อไปนี้ถ้าผมเห็นใครสูบบุหรี่ ผมจะไม่เข้าใกล้เด็ดขาดเลยครับ
อืม ไม่เข้าใกล้และเมื่อโตขึ้นก็ต้องไม่ลองสูบบุหรี่ด้วยนะ
เด็กๆควรหลีกเลี่ยงควันบุหรี่นะครับ
เด็กๆควรหลีกเลี่ยงควันบุหรี่นะครับ ช่วงตอบสนุกกับสุขบัญญัติ เพื่อนๆคิดว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่แต่ได้รับควันบุหรี่จะมีอันตรายหรือไม่อย่างไร หนึ่ง ไม่มี เพราะไม่ได้เป็นคนสูบบุหรี่เอง สอง มี เพราะควันบุหรี่มีสารพิษร้ายแรงเช่นนิโคติน ซึ่งทำอันตรายต่อผู้ที่สูดดมเข้าไปทุกคน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ มี เพราะควันบุหรี่มีสารพิษร้ายแรง เช่นนิโคติน ซึ่งทำอันตรายต่อผู้ที่สูดดมเข้าไปทุกคน
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มันเหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟนอย่าประมาทมันออกกำลังกาย Up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มันเหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟนอย่าประมาทมันออกกำลังกาย Up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการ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 